เดี๋ยวแบทจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับรถสามล้อบรรทุกอเนกประสงค์นะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างของ เอส เอ็ม นะครับผมจะบอกว่าเราจะมีส่วนลดแบบส่งท้ายปีแบบปังๆนะครับสูงสุด ห้าพัน บาท รุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่น เอส ที ซี หนึ่งร้อยสิบ ซี ซี นะครับสี่เกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลัง แล้วก็สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ สี่ร้อย กิโล ผมบอกเลยว่าเหมาะนะครับกระทัดรัดเข้าซอยเนี่ยสบายเลยมี cover ด้วยนะนะครับกันแดดกันฝนได้เลย ต่อไปจะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยสิบ เหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้นะครับจะไม่มี cover สเปคเดียวกันเลย สี่ เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง แล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้ สี่ร้อย กิโลเหมือนกัน ขยับต่อมานะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะครับผม จะเหมาะนะครับสำหรับการบรรทุกที่เพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับอีกไซส์หนึ่ง สี่ เกียร์เดินหน้าแล้วก็ หนึ่ง เกียร์ถอยหลังเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะพิเศษตรงที่ว่าจะมีคลัตช์มือช่วยดึงพละกำลังของตัวเครื่องยนต์นะครับ เวลาบรรทุกน้ำหนักเยอะๆนะครับ ตัวนี้ก็สูงสุดได้ ห้าร้อย กิโล แล้วก็มีตัว cover ด้วยนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันแต่มี cover มาดูตัวนี้รุ่นใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซี ซี นะครับ มีตู้ให้ด้วยเลย แล้วก็มีหลังคา cover ให้ รับน้ำหนักบรรทุกได้ประมาณ หกร้อย กิโล มี ห้า เกียร์เดินหน้านะครับ หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง ตัวนี้มีคลัตช์มือถังหน้า ทั้งหมดนี้ที่ผมแนะนำมานะครับ มันจะเป็นรถแบบปรับสภาพนะครับ แล้วก็รถขายตามสภาพ ปรับสภาพยังไง คือรถมือหนึ่งเก่าเก็บนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นรถเก่าแล้ว ทางเราจะทำการปรับสภาพให้ลูกค้านะครับผม แล้วก็รถขายตามสภาพนะครับ ก็จะเป็นรถแบบนี้ เป็นรถขายตามสภาพ ราคาก็จะถูกลงนะครับ ลูกค้าสามารถมาเลือกดูชมได้ที่โรงงาน เอส เอ็ม Motor ได้เลย ขายตามสภาพลูกค้าก็เอาไปปรับเองนะครับ